โอ้ ห่านกินอาหารเต็มเลย โอ้ดูตัวใหญ่ด้วยนะ มาหาถึงที่เลยตอนนี้น้องอันดากำลังจะรอระบายสีแต่น้องก็มาทักทายนะนี่รถทหารจริงๆทุกคนแบบพรางตัวได้ดีมากมืดตื้อๆเลยไม่
เหมือนมากเลยเหมือน
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่กันที่สวนยายไสวคาเฟ่อยู่ที่ถนนไทยรามันค่ะพอดีว่าเราขับรถมาแล้วเราเห็นเป็ดเห็นห่านเราก็เลยจะพาน้องอันดาไปดูเป็ดกันทุกคนตามมาเลยนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในนะคะพอเปิดประตูเข้ามาทุกคนเห็นฝูงห่านฝูงเป็ดข้างหน้าเราไหมคะ นู่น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 เดี๋ยวเราจะพามาดูหุ้ยฝั่งขวาเป็นต้นมะม่วงแล้วก็ฝั่งซ้ายเป็นบ่อบัวทุกคนเดินเข้ามาข้างในแล้วนะคะทุกคนนู่นเห็นฝูงห่านข้างหน้าไหมคะดูห่านใช่ไหมเนาะโหดูสิห่านเยอะมากเลยที่นี่เป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะทุกคนนี่ใครอยากพาลูกมาชมห่านชมเป็ดนะคะเป็ดก็มีนะคะเฮ้ยนี่เขามีให้อาหารด้วย
นี่เราพาน้องอันดาเดิน
เฮ้ยดูสิพี่เขาจะให้อาหารดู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 ไหนไหนอุ้ยดูน้องห่านน้องห่านเดินตามเลยทุกคนอันนี้ไงพี่เขาเอาอะไรมาให้ข้าวสารใช่ไหมลูกเฮ้ยดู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 โอ้ ห่านกินอาหารเต็มเลยโอ้ดูตัวใหญ่ด้วยนะดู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 ตัวนี้ก็อยากกินเป็ดก็อยากกินตัวใหญ่ดูดูเขากินกันดูห่านห่านห่านกำลังกินอาหารกันใหญ่เลยค่ะทุกคนร้องฮุฮุฮุกันใหญ่เลยอ่ะเยอะข้างในตรงนี้นี่เห็นไหมคาเฟ่บ้านสวนยายไสวก็มีที่ให้เด็กๆเนี่ยได้ระบายสีอุ้ยมีหมวกด้วยนะทุกคนมีหมวกให้เด็กๆระบายสี
เปิดประตูเข้ามา
แล้วก็มีนู่นแบบว่าเป็นเซรามิกนะคะให้เด็กได้ระบายสีไม่ใช่เซรามิกเป็นปูนนะถึงที่เลยตอนนี้น้องอันดากำลังจะรอระบายสีแต่น้องก็มาทักทายนะนี่บ้านน้องอยู่ตรงนั้นแต่น้องเดินมา
มาหาค่ะ พาน้องอันดามาทำกิจกรรม
ทักทายเลยทำกิจกรรมระบายสีนะคะน้องอันดาเลือกเป็นปูนปลาสเตอร์ที่เป็นรูปอะไรคะ รถถังทุกคนดูรถถังเดี๋ยวแม่มิ้มจะให้ดูก่อนที่จะระบายแล้วเดี๋ยวดูหลังระบายนะคะทุกคนว่าจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวให้ป๊าป๊าช่วยเรา
ตอนนี้
นี่นี่นี่
ได้จานสีมาแล้วพ่อกำลังสอนว่า
ปึ๊บอย่างเงี้ย ปึ๊บนี่มันจะเป็นสีเขียว
เอาผสมสีอะไรได้อะไร
นี่มันจะเป็นสีเขียวเห็นไหม
ทุกคนดูพ่อเอาสีเหลืองผสมสีน้ำเงินเป็นสีเขียว
เห็นไหม อ่าแล้วทาแล้วทานี่
แล้วก็ให้น้องอันดาทารถถังเอ้ยน้องอันดากำลังทารถถังแล้วรถถังน้องอันดาสีเขียวทุกคนที่นี่ธรรมชาติมากนี่ระหว่างน้องอันดาทาสีไปทุกคนเห็นห่านอยู่ข้างหลังไหมห่านข้างหลังมาดูน้องอันดาแบบนี้เลยเขาถามว่าทาสีอะไร
เออทา
ตอนนี้น้องอันดาเริ่มทาสีเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ทาอันนี้อย่างเดียว
ไปสีแดง
ตอนนี้พ่อกำลังผสมอยู่อ้าวน้องอันดาผสมสีมั่วแล้วทุกคนตอนนี้เฮ้ยเอาทาทาทาโอ้โห
เย้
ตอนนี้รถถังเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะรูปร่างอะไรก็ไม่รู้ทุกคนสีออกมาจะเป็นยังไงอุ้ยสีน้องอันดากลายเป็นสีม่วงๆแล้วอะทุกคนน้องอันดาผสมมั่วหูพ่อผสมสีเขียวฝั่งนี้อย่างสวยอะ แต่น้องอันดากำลังใช้จินตนาการนะครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวทุกคนคอยดูตอนต่อไปนะคะว่ารถถังจะสวยมากแค่ไหนน้องอันดาผสมสีอะไรอีกครับ โหน้องอันดายังไม่รู้จักสีเลยนะครับ
จริงๆเราต้องจุ่มอย่างนี้เวลาเราเปลี่ยนสีใหม่
อ่าเราต้องล้างสีก่อนนะเวลาถ้าเราจะเปลี่ยนสีเพราะว่าไม่งั้นพู่กันมันก็จะ <laughs> ไม่สวย ตอนนี้ฝั่งของน้องอันดากำลังกลายเป็นสีอะไรทุกคนไปเรื่อยแล้วนะคะทุกคนน้องอันดากำลังจินตนาการอยู่ครับเดี๋ยวแม่พามาดูตอนนี้ผ่านไปแล้วสามนาทีมาดูรถถังของน้องอันดากันหุยเหมือนนะเหมือนมากเลยเหมือนรถทหารจริงๆทุกคนแบบพรางตัวได้ดีมากมืดตื้อๆเลยไม่มีค่าศึกเห็นเลยน้องอันดาสวยไหมครับ
ทุกคนตอนจบ สวย
สวยมากให้กี่คะแนนครับ ให้ห้าคะแนนนะครับเต็มอะไรเต็มสองอุ้ยทุกคนดูดูสิฐานแบบใช่เลยเนี่ยมันคือรถทหารมากๆเลยอะแบบไปขับไปมืดๆอะไม่มีใครเห็นเลยนะครับเราเองก็ไม่เห็นนะคะเพราะว่าแบบสีดำมากเลยทุกคนโอ้โหเหมาะกับการโจมตีมากเลยครับตอนนี้จะเสร็จยังครับ
แล้ว
จะเสร็จแล้วนะคะภูมิใจไหมครับ
เข้าใจ
สุดๆภูมิใจสุดๆในผลงานของตัวเองนะคะที่นี่ก็มีหลายอย่างนะทุกคนไม่ใช่ว่ามีแต่ปูนปลาสเตอร์นะมีให้หยอดสีด้วยเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะเห็นเขามีให้หยอดสีแล้วก็ตรงนู้นก็มีหมวกมีอะไรให้เด็กๆทำกิจกรรมมีให้เลือกหลายอย่างแล้วก็ข้างนอกก็มีเป็ดมีห่านนู่นเป็ดมองไกลๆเดี๋ยวแม่มิ้มจะพาเดินไปดูให้น้องตะวันระบายเอ้ยให้น้องอันดาระบายสีเสร็จก่อนแล้วแม่มิ้มจะพาไปดูฝูงเป็ดแบบธรรมชาติมากๆเลยค่ะที่แม่มิ้มชอบนะคะคือที่เขามีจานสีให้เนี่ยก็คือเขาจะมีแผ่นสีมาให้เด็กๆดูด้วยว่าแบบว่า
นี่นะทุกคนและทุกคน ใช่แล้ว
เออสีอะไรผสมอะไรจะได้อะไรเด็กๆก็จะได้เรียนรู้เรื่องของแม่สีไปด้วยเห็นไหมคะสีแดงผสมสีเหลืองได้สีส้มสีเหลืองผสมสีน้ำเงินได้สีเขียวอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นการเรียนรู้เรื่องการผสมสีส่วนตอนนี้รถถังผสมสีมั่วมากค่ะทุกคนกลายเป็น <laughs> รถสีดำครึกทึกๆมากนะคะตอนนี้ไม่รู้สีอะไรผสมสีอะไรนะคะแต่ที่แน่ๆสีพ่อกับสีลูกผสมกันนะคะมองไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้แต่น้องดาบอกว่าสวยไหมคะใกล้จะเสร็จแล้วทุกคนตอนนี้ทุกฝั่งของรถถังของเราก็ระบายสีเรียบร้อยแล้ว
สวย
ป้าเอามาตรงไหนเมื่อกี้
นะคะเกือบหมดทั้งตัว เตรียมออกรบได้ยังครับ เตรียมออกรบได้ยังครับน้องอันดารถถังน้องอันดาเตรียมออกรบได้ยังครับ เสร็จแล้วสามารถจะออกรบได้แล้วนะครับ ตอนนี้เพิ่มสีขาวเข้าไปอีกครับ ดูครับตอนนี้โอ้โหข้าศึกเริ่มมองเห็นแล้วนะครับ ทุกคนตอนนี้มันขาวสว่างไสวแล้วครับ ทุกคนสวยไหมครับ สวยสุดๆครับอาหารอะไรคะ
อันดาจะไปให้
เฮ้ยดูดูทุกคนเนาะอันดาจะเอาข้าวใช่ไหมคะข้าวสารไปให้อาหารห่านหุ้ยห่านได้ยินแล้วไปร้องใหญ่เลยน้องอันดาเอาไปเทในถาดนะลูกเดี๋ยวมันจะมาทุกคนนะเดี๋ยวแม่มิ้มจะพามาดูว่าเวลาที่น้องอันดาเทอาหารแล้วจะมีตัวอะไรมาเอาเป็ดมา ได้ยืนได้ยืนได้ยืน <laughs> ตอนนี้นะคะ เป็ดห่านก็มาแล้วหลังจากที่น้องอันดาให้อาหารอ่าน้องอันดาเทอาหารใส่ถาดอ่าเดี๋ยวก็จะมีห่านมากินนะคะ ทุกคนมาแล้วอันนี้เป็ดมาพี่ห่านมาแล้วนี่พี่ห่านมาแล้วนู่นเขาอยู่ตรงนู้นกันฝูงเขาอยู่ตรงนู้นเขายังไม่มา น้องอันดายืนให้อยู่ข้างหลังนี่น้องอันดามาอีกตัวหนึ่งแล้วอ่าทุกคนตรงนี้ก็เป็นธรรมชาติร่มรื่นมากๆอ้าวน้องอันดาเทอาหารให้แล้วน้องอันดาเทอาหารให้เป็ดน้อยเป็ดมากินแล้วค่ะใครอยากพาลูกมาให้อาหารเป็ดอาหารห่านแบบนี้นะคะแม่มิ้มแนะนำเลยค่ะก็มีเยอะอยู่นะคะทุกคนแต่แต่ตอนนี้เขาไปเล่นอยู่ข้างหลังเขาก็เลยไม่มาอ่ะน้องอันดาเทเลยครับโอ้โหเยอะเยอะเยอะอ่ะพอพออ่าเก่งมากๆเลยค่ะอาหารเป็ดแล้วยังสามารถพายเรือแบบนี้ด้วยทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปพายเรือกันค่ะ
จากกิจกรรมให้ ไปได้ไหมถ้าพายไปแล้วเนี่ย
ตอนนี้พ่อกับน้องอันดากำลังจะพายเรือเข้าไปชมวิวแล้วนะทุกคนป๊าป๊าพายไปแล้วที่นี่เป็นเรือเบานะทุกคนไปไปแล้วอย่าดุกดิกเขาบอกว่าอย่าดุกดิกไม่งั้นมันจะโคลงเคงไปแล้วป๊าป๊าพาน้องอันดาไปแล้วทุกคนข้างหน้าก็จะมีฝูงเป็ดฝูงอะไรให้น้องอันดาดูด้วยนะคะข้างล่างเนี่ยเป็นน้ำโคลนนะทุกคนก็ไม่ได้ลึกมากแต่ว่ามันเป็นโคลนนะคะทุกคนก็ถ้าล่วงลงมาก็ไม่ไม่จมแต่ว่าเปื้อนนะคะทุกคนป๊าป๊าไปแล้วนะคะถ้าถ้าขับไปเรื่อยๆพายเรือไปเรื่อยก็จะมีเป็ดอยู่ค่ะเป็ดว่ายน้ำอยู่ป๊าป๊าก็พาน้องอันดาไปลุยแล้วว่าจะไปถึงไหนกันน้องอันดานั่งนิ่งเลยนะทุกคน
ป๋าก็พาน้องอันดาพายเรือกลับมาแล้วนะทุกคนหายไปประมาณสิบนาทีได้ทุกคนนู่นไปวนอยู่ข้างหลังแล้วตอนนี้ก็พากันออกมาแล้วค่ะทุกคนเป็นเรือเบานะคะต้องใช้ทักษะในการพายเรือที่ค่อนข้าง ประมาณนึงอ่ะไม่งั้นนะคะเขาบอกว่ามันอาจจะพลิกได้แต่ถึงร่วงลงไปก็ไม่อันตรายค่ะเพราะว่าไม่ได้เป็นน้ำลึกอะไรนะคะข้างล่างเป็นโคลนค่ะทุกคนน้องอันดาเป็นยังไงยะชูนิ้วเราโอ้โหน้องอันดาได้พายเรือกับป๊าป๊ามาสนุกเลยนะคะวันนี้เห็นห่านไหมคะ
ไม่เห็นนะคะทุกคนหนูพ่อพาเข้าฝั่งแล้วค่ะทุกคนอันนี้พ่อกำลังพาน้องอันดาเข้าฝั่งแล้วและแล้วสองคนพ่อลูกก็มาถึงฝั่งโดยสวัสดิภาพค่ะเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐานกันครับทุกคนมาแล้วพ่อกับน้องอันดาเข้าฝั่งแล้วเดี๋ยวแม่จะไปรับน้องกับพ่อก่อนนะคะ
กดติดตามให้นะอันดาไปเรียนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ